สวัสดีครับก็อยู่กับรายการ Dispodcast EP ที่ 2 ใช่ไหม EP ที่ 2 แล้วนะครับก็
ใช่ใช่ EP ที่สอง
สำหรับ EP นี้ก่อนเราจะเริ่มกันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าสังเกตเห็นหรือเปล่าว่าเสียงผมแปลกๆไปนะก็ผมป่วยเพราะงั้นใน EP นี้เราก็จะยก station ให้กับคุณจีพูดคนเดียวเลยนะครับผมจะไม่พูดอะไรเลย อาจจะไปพูดแทนใน EP 3 เนาะก็เดี๋ยว EP 3อาจจะเป็นของผมคนเดียวแทนแล้วก็ก่อนจะเริ่มเนี่ย
ใช่
บอกก่อนว่า รายการเราเนี่ยเปิดมาได้สวยมากนะถือว่าเปิดมาได้ดี ไม่ใช่ในเรื่องของ
ถือว่าเริ่ม ต้นได้งาม
ใช่เรียกว่าเริ่มต้นได้งามไม่ใช่ในเรื่องของผลตอบรับนะ เราอัดหลังจากเราอัด EP 1ไปเรามีอัดอีกเรื่องนึง เกิดอะไรขึ้นครับไฟล์เสีย <laughs> หลังจากอัด EP นั้นไปปุ๊บเราคุยกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาใหม่นะ เราเอาใหม่ได้อัดแก้ไปปุ๊บก็เสียเหมือนเดิมใช้ไม่ได้ โอเคเราก็เลยช่างว่างั้นช่างแม่งแล้วกันเราข้ามมา EP นี้เลย กูป่วยนะครับเรียกว่าแค่เปิดรายการมาอยากจะทำก็ สุดยอดละ
ก็ดีแล้ว
ก็ดีละ
สิริมงคล
<laughs> เอางั้นเอาเป็นว่าในวันนี้เราก็ยก station ได้กับคุณจีเลยนะครับผม อันไหนคุณนี้มากับเรื่องอะไร
ก็วันนี้มากับเรื่องว่าทำไมภาษาดอกไม้ถึงคนใช้น้อยลงครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษาดอกไม้
อืม ใช่เป็นผู้ชายหวานๆเออ
ถ้า โอเคผู้ชายหวานหวาน
ไอ้ผู้ชายหวานๆคุยภาษาดอกไม้
คือถ้าพูดถึงภาษาดอกไม้เนี่ยอย่างสีเหลือง
มันก็จะเป็นป๊อปปี้ เออเราต้องเป็น <laughs> ไม่ใช่แล้วป๊อปปี้เลยว่า
<laughs> ไม่ใช่ yellow ไปเวฉีกไปเวฉีก
ไม่ใช่ใช่ใช่ป๊อปปี้เหลืองหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ
โอเค โอเค เชิญเริ่มเชิญเริ่มเชิญเริ่ม
โอเคได้ ก็ ทีนี้ หัวข้อที่บอกไปภาษาดอกไม้ทำไมคนถึงใช้น้อยลง มันเริ่มจากที่ว่า กูรู้สึกว่าไอ้เหี้ย ในหนังอะ ในหนังหรือนิยายที่เคยเห็นอะ เอ้ยมีการแบบเอ้ยเธอเราให้ดอกไม้ แทนใจแล้วรู้เปล่าว่าดอกเนี้ยมันมีความหมายอย่างนี้นะ
อ่า
แทนความในใจ แทนความรู้สึก
อ่าอ่าอ่า
แทนสถานการณ์ต่างๆใช่ไหม
อ่า
ทีนี้กูก็เลยสงสัยว่าเอ้ย ดอกเนี้ย ดอกอื่นอะมันจะมีความหมายอย่างอื่นปะนอกจากเรื่องแค่แบบว่าบอกรักอะไรเงี้ย
นอกจากดอกกุหลาบแบบแทนความรักใช่ไหมแต่เหมือนกุหลาบเขาก็จะมีบอกว่าอะไรนะกุหลาบแต่ละสีก็ไม่เหมือนกันปะกุหลาบแดงกุหลาบขาวก็ไม่เหมือนกันนะเออ
ใช่ ใช่ ถูกถูก
ถ้าแบบตามอ่า
ถ้ากุหลาบขาวเนี่ย
กุหลาบขาวคือ
อ่ะ กุหลาบขาวเนี่ยคือถ้าตาม original เลยเนี่ยคือการปฏิเสธ
อ๋ออ่ะแล้วยังไงอ่ะสมมติว่ากูเป็นคนให้ดอกกุหลาบสีแดงแปลว่ากูบอกรัก
ประมาณนั้นแบบเหมือนสารภาพรัก
แต่ถ้าสมมติให้กูให้ดอกกุหลาบขาวแปลว่ากูไม่ชอบมึง feel นี้เหรอหรือแบบกูปฏิเสธมึง
เหมือนกับแบบว่าอ่ะสมมุติว่า มึงส่งดอกกุหลาบแดงมาให้กู
อ่า
ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ 9,999 ดอก
อ่า
อ่ะ แต่คือกูบอกว่าโอ้ยเฮียไม่เอาไม่ชอบคนนี้กูก็ส่งกุหลาบขาวดอกบางๆกลับคืนไป
อ๋ออ๋อ อ่า
ใช้แทนอีโมจิ
อ๋ออีโมจิแบบโอสกู โอจีโอจี
อันนี้คืออีโมจิแบบโอสกูใช่
ถ้าแบบถ้าเห็นบ่อยๆในการ์ตูนญี่ปุ่นก็จะเป็นแหละดอกไออะไรนะเขาชื่อนะ ฮิกาบานะป่ะที่แทนอะไรนะแทนความตาย
คิกามานะ ใช่
ป่ะไม่ใช่แทนความตาย
ใช่ใช่เพราะ เป็นความตายเพราะว่ามันเป็นดอกที่ใช้ในงานศพก็เลยแบบเอามายกเป็นอย่างนั้น
อ่าเราต้องไปถามหาสีฟ้าด้วยป่ะ
อืม
ฮิกาบานะสีฟ้า
ฮะ
ไอ้เจเดมอนไง
ไม่ใช่เดี๋ยว
<laughs> มูซันน่ะมูซันน่ะ
โอ้ยอย่าเบียวสิครับ เฮ้ยมันไม่ใช่สีขาวเหรอวะ
อ่า มูซันมาตามหาสีฟ้าไม่ใช่หรอ
อ๋อโอเคสีฟ้าก็ได้
ฮิกาฮิกาบานะมันสีแดงไงดอกฮิกาบานะมันสีแดงป่ะ
ใช่ใช่ใช่มันสีแดง
เออมูซันมันตามหาสีฟ้า
เออโอเคก็ตามนั้นแหละ
อ่านะโอเคมา
แต่คือต้องอธิบายก่อนว่า พจนานุกรมภาษาดอกไม้อ่ะ มีเยอะมาก คือแต่ละประเทศมีความหมายไม่เหมือนกันเช่น เริ่มต้นเนี่ยมันมาจากที่ตามหาได้เนี่ยคือยุควิกตอเรียแต่ก่อนหน้านั้นของแต่ละประเทศก็มีความหมายแตกต่างกันเช่นจีนญี่ปุ่น หรือว่าไทยเองก็มีความหมายแตกต่างกัน แต่อันนี้เรื่องที่ยกมาคุยวันนี้จะเน้นไปทางยุควิกตอเรีย
อืม วิกตอเรียนี่คือยุค
อ่ะ คือยุค1837ถึง 1901
อ่าช่วง ช่วง18ช่วง18ถึง19
ใช่ใช่ใช่
กูก็นานนะเกือบ70 ปีเลยนะ
ใช่ช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
เออเออ18ถึง 19ก็เกือบ70
ประมาณช่วงนั้น
ปีอ่ะ
ความจริงมีการใช้กันอย่างเงี้ยอยู่แล้วในทวีปฝั่งยุโรปแต่ว่าเพิ่งมีการเขียนแบบเป็นกิจจลักษณะ จริงๆตอน1873ในช่วงระยะเวลา ยุควิกตอเรียนี่แหละที่เพิ่งมีการแบบเขียนบันทึกกัน
อือหือ
แบบว่าเขียนเป็นพจนานุกรมกันเลยเพราะว่าจะได้แบบเข้าใจตรงกัน
อือหือ
อ่ะทีนี้ ก็จะมาอธิบายต่อว่า เฮ้ยถ้าเราใช้แทนกันแค่แบบว่า เรื่อง ความรักความรู้สึก หรือความผิดหวังอ่ะ เราสามารถใช้เป็นอย่างอื่นได้ไหมเหมือนที่บอกไปก่อนอันนี้อิโมจิใช้เป็นเหมือนอิโมจิ
อืมอืม
เราสามารถใช้อย่างอื่นได้ไหม ทีนี้ก็เลยลองหาต่อแล้วก็ลองเช็คดูนู่นนี่นั่นสรุปมันสามารถใช้ด่าได้ด้วยเว้ย
อ่าแทนคำด่า
ใช่
อ่าอ่า
สมมุตินะสมมุติว่ากูเนี่ยจัดช่อดอกไม้ให้มึงเลยหนึ่งช่อแบบงามๆเลย ในนั้นเนี่ยประกอบไปด้วย
<laughs> เนี่ย
<laughs> ดอกแทนซี่ดอกแทนซี่
ดอกแทนซี่อ่า
ดอกแทนซี่ดอกทานตะวัน
อ่า
แล้วก็ดอกคาร์เนชั่นสีเขียว
อ่า
เนี่ยมันสามารถตีความได้ว่าเฮ้ยกูเกลียดมึงอะมึงแม่งยโสว่ะไอ้ตุ๊ด
อ่า
อันนี้คือตาม พจนานุกรมของเก่าเลยนะ
อ่า
ซึ่งมีความหมายว่า ดอกแทนซี่เนี่ยคือคำว่า กูเกลียดมึงหรือ I hate you
อืม
ดอกทานตะวันเนี่ย แทนความหมายถึงความหยิ่งยโสยิ่งดอกใหญ่เนี่ยก็หมายถึงแบบว่ามึงแม่งยโสเยอะมาก
อ่า
หรือถ้าภาษาตอนนี้ก็คือมึงแม่งอีโก้ว่ะ
อ่าอ่าอ่าถ้าดอกทานตะวันนะนะ
ใช่ดอกทานตะวัน
อ่า
อันนี้คือในสมัยก่อนนะ แล้วก็ดอกคาร์เนชั่นเขียวเนี่ย มัน หมายความว่า homosexual หรือก็คือเราสามารถใช้การเหยียดเพศได้ในสมัยนั้น
อ่า เออในสมัยก่อนไม่เหมือนสมัยนี้ไง ถูกไหมเออ
ใช่เราสามารถแบบใช้แบบเหมือนกับการด่ากันได้ พอกูเริ่มเข้าใจความหมายว่ามันใช้ได้มากกว่าการที่แบบ ไปบอกรักความรู้สึกความคิดถึง กูก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยทำไมแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะทำไมมันถึงหายไป หรือว่าทำไมคนถึงใช้น้อยลงใช่ไหมเหมือนตามหัวข้อเลย
อืม
ก็เลยได้มารู้ว่าช่วงที่มันเริ่มหายไปอ่ะคือช่วง1914ถึง1918ก็คือสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
อ่า
เพราะว่าอยู่ใน ช่วงสภาวะสงครามช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่ ช่วงก่อนหน้านั้นอ่ะในช่วงวิกตอเรียเป็นช่วงที่ คนอ่ะใช้กันแพร่หลายมากเช่นแบบเอ้ยบ้านกูมีปลูกเรือนกระจกไว้ปลูกดอกไม้18ดอกไว้ส่งให้คนอื่น บ้านมึงมีทุกคนมี
อืม
พอเข้าสู่ยุคสงครามอ่ะ พื้นที่ตรงนั้นอ่ะมันไม่จำเป็นเราต้องการใช้เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นเปลี่ยนไปทำในสิ่งที่จำเป็นกว่าสำหรับยุคนั้น
อ๋อสำหรับภาวะสงคราม
ใช่สำหรับภาวะสงคราม
อ่า
ก็เลยทำให้ตรงเนี้ยหายไปลดน้อยลงไป
อือฮะ
และ ที่สืบทอดกันมาก็อาจจะกลายเป็นเหลือแต่ความหมายดีๆมากกว่าเช่นแบบบอกรักอะไรต่างๆใช่ไหม
อืม
แต่ทีเนี้ยถ้าในมุมส่วนตัวกูอ่ะกูคิดว่ามันน่าจะมาจากบริบทที่ว่า เฮ้ย คนสามารถพูดเรื่องความรู้สึกได้มากขึ้น
อ่ะมันเหมือนมันไม่ต้องเป็นในแฝงใช่ไหมแบบคนพูดกันได้ตรงขึ้นอ่า
เช่นแบบ ใช่ เราสามารถบอกว่าเฮ้ยเราไม่ชอบมึงแบบเนี้ยกูไม่ชอบมึงแบบเนี้ยเฮ้ยแบบไม่ชอบแบบนี้
อ่าอ่า
เราจัดการคุยกันแบบว่าความรู้สึกออกมาได้เต็มที่กว่า เพราะว่าในสมัยยุควิกตอเรียเนี่ยเป็นยุคที่แบบว่า เขามีค่านิยมที่ว่าการแสดงออกมากไปในเรื่องใดไม่ดีก็ไม่ดีเช่นแบบ ชอบมากไปก็ไม่ดีเกลียดมากไปก็ไม่ดีด้วยความที่เป็นขุนนางอ่ะมันต้องแบบว่า มันต้องมีภาพ
คีบลุกอะคีบลุก
จำใช่มีภาพจำมีการคีปลุก
เออ
ทีนี้ กูก็เลยรู้สึกว่าแล้วทำไมมันถึงเหลือแค่ความรักกับความเหงาวะทำไมมันถึงแบบความรู้สึกภายในที่แบบว่า แบบนี้มันถึงเหลืออยู่แค่พวกนี้
อืม
กูก็เลยรู้สึกว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนอะสุดท้ายแล้วสิ่งที่แม่งพูดยากจริงๆอะ สำหรับคนคนหนึ่งที่แบบจะบอกรักใครสักคนหรือ อธิบายความเหงาให้อีกใครอีกสักคนหนึ่งฟังอ่ะ
อ่า
มันเหลือแค่ ไม่กี่อย่างที่มันยากที่มันพูดออกมาไม่ได้จริง
เย็ดเย็ดโรแมนติกเออ
ๆก็ เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเหลืออยู่อย่างนี้น่าจะเป็นเหตุผลนี้
เย็ดโรแมนติกเกินเฮีย
ใช่ไหมโอ้บอกแล้วว่าวันนี้มาเป็นผู้ชายหวาน
เชียโรแมนติกว่ะ
ก็ประมาณนี้แต่ว่าทีเนี้ยลองหาดอกอื่นมาเพิ่มเพื่อแบบว่า <laughs> เพื่อแบบว่าใครจะเอาไปใช้เท่ๆได้
อ่าอ่าอ่า
อันนี้แต่อันนี้ต้องบอกนะว่าเป็นสำหรับของเก่านะคือของใหม่เขาก็มีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงกันมาตลอด
อ่า อ่าต้องวงเล็บไว้ว่ามันคือในพจนานุกรมฉบับเก่า ใช่ไหมมันไม่ใช่เวอร์ชั่นปัจจุบัน
ใช่ คือบางความหมายอาจจะยังมีอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดแล้ว
อ่า
อย่างดอกไฮเดรนเยียเนี่ยแปลว่า heartless อะแบบมึงไม่มีหัวใจอะมึงสามารถใช้แบบทั้งด่าหรือว่าตัดพ้อก็ได้
อ่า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 
หรือว่าจะเป็นดอก buttercup อันนี้กูก็เพิ่งเคยได้ยินดอก buttercup
อืมมันมี blossom กับอันนี้ด้วยปะ บับเบิ้ล
ไม่อันนั้น <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวจะมีสารเคมีเอ็กอีกไม่ใช่
<laughs> อ่าทำไมดอก buttercup คือ
มันคือความแบบ เด็กอะคือแบบมันเป็นเชิงแบบด่าแบบ มึงมีความเป็นเด็กสูงมากเลยนะในตัวหนึ่งอะคือไม่โตอะประมาณนั้น
อ่าก็ถ้าแปลเป็นง่ายคือแบบไอ้เหี้ยมึงแม่งไม่โตอ่ะ อ่าอ่า
ใช่ แล้วก็มีแบบ bird fruit
ฮะ
trefoil
ดอกเหี้ยอะไรเนี่ย
อันนี้ไม่แน่ใจอันนี้กูก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังมีอยู่หรือเปล่าแต่คือมันมีเขียนบันทึกไว้มันแบบว่าเอ้ยถ้าส่งดอกนี้ให้ก็คือแบบอันนี้คือการแก้แค้นของกูมึงรอการแก้แค้นกูได้เลย
เชี่ยโทมัสเชลบี้เหรอ ไอ้เหี้ย
แบบเนี่ยกูโยนดอกไปโยนดอกไม้นี้ไว้หน้าบ้านมึงแล้วบอกว่า เดี๋ยวมึงเจอกู
อ่าเหี้ย
ประมาณนี้
โดนกูแน่
แล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือไวโรสก็คือการปฏิเสธ หรือมีคนเอาไปตีต่ออีกว่าแบบอาจจะเป็นความรักที่ไม่สมหวัง
อ่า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 
แล้วก็ดอกป๊อปปี้ที่คุยไปตอนแรก <laughs> ดอกป๊อปปี้แปลว่ากูไม่ว่างไอ้สัตว์
ไอ้มันใช้ยังไงอ่ะเหี้ยใช้ยังไงวะ
<laughs> แบบ มันมีสมมติว่ามึงส่งบัตรเชิญแบบสมมตินะส่งบัตรเชิญ บอกว่าเอ้ย คุณผู้หญิงครับ ช่วยไปเต้นรำกับผมในงานเต้นรำนี้ ส่งไปให้ผู้หญิงใช่ไหม
อ่า อ่า
ผู้หญิงส่งดอกป๊อปปี้กลับมาก็คือกูไม่ว่างไอ้สัตว์กูจะไปเอาคนอื่นแบบนี้
อ๋อโอเค
มันอาจจะเป็นประมาณนี้ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ยังไงแต่คิดว่าน่าจะใช่ประมาณนี้
อ๋อ
<laughs> ก็เป็นแบบว่าอะไรที่แบบว่าฮาฮาดีอ่ะมันเหมือนกับเราดูอีโมจิแบบ
เอออีโมจิแบบ
อีโมจิในสมัยก่อน
ยุคเก่าอะ โอจีโอจี
ใช่ใช่แบบ น่าสนใจนะแบบว่า ตอนเนี้ย มันก็มีความหมายในอีโมจิอีกทีหนึ่งถูกปะที่คนเอามาใช้กันอะ
อ่าใช่ใช่ จนปัจจุบันมันก็มี relate ไปตามแบบเวลาเราใช้อิโมจิอะไรมันก็จะเหมือนว่าเฮ้ย อันเนี้ยมันมีความหมายแฝงอีกอันหนึ่งที่ไม่ได้ตรงตามรูปอิโมจิ
อืมอืมใช่
เออเออ
ก็เลยรู้สึกว่าเออสุดท้ายแม่ง ทำไมมนุษย์ก็เลือกที่จะพูด ยากกลับมาพูดยากเหมือนเดิมอะ
มันน่าจะต่างบริบทกันนะคิดว่าในสมัยก่อนอะที่ใช้อันนี้แทนอาจจะเป็นเพราะว่า บางอย่างมันสื่อสารตรงๆไม่ได้แต่คิดว่าในปัจจุบันที่คนบางทีใช้กลับมาใช้การ relate เพราะว่า
อืมอืม
อาจจะแค่เลี่ยงการสื่อสารอะไรที่มันรุนแรงเกินไปมากกว่า
อืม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 ก็
เออคือคิดว่าอย่างในบริบทที่บอกว่าเอ้ยบางเรื่องเรากลับมาพูดตรงๆได้เช่นแบบกูไม่ชอบมึงอย่างเงี้ยอันเนี้ยอาจจะพูดกันตรงๆได้เพราะว่าบางคนก็มีเหตุผลมากพอที่จะคุยเรื่องพวกนี้ได้ใช่ไหมแต่บางทีมันจะเป็นเช่นการแซะอะไรเงี้ยอะ
อืม
การแซะบางทีมันก็มันเหมือนกูคุยกับมึงแล้วกูแซะบุคคลที่สามหรือบุคคลที่สามสี่กำลังคุยแล้วแซะกูกับมึงก็อาจจะมีการใช้เพื่อแบบไม่ได้หักให้เรารู้ตัวพี่ว่าน่าจะเป็นบริบทนี้มากกว่า
อ่าอ่า อืมอืมอืม
เออ
อืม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 ใช่ใช่ ก็น่าจะใช่ก็ นั่นแหละ
เหมือนแบบถ้าสมมุติว่ากูส่งอีโมจิ เป็นรูปกำปั้นใส่มึงเงี้ย เอออ่ะบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยขอชนหมัด
อ่า
แต่ว่าไม่ใช่กูจะต่อยมึงไอ้
อ่าชนมัด ต่อย
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยอะไร
อ่าโอเค
feel นี้
อ่าอ่าเออ ก็น่าสนใจประมาณนี้
อ๋อ
ความจริงแล้วอะมันมีดอกอื่นอีกที่แบบว่าเยอะแล้วก็แบบ น่าเอามาเล่าแต่คือ มันจะเป็นแบบมันจะหวานไปอ่ะมันจะเป็นแบบ
เชี่ยมันจะโรแมนติกเหรอ
เออมันจะเป็นแบบ
จะโรแมนติกเกินเหรอ
ว่า ฉันคิดถึงคุณทุกคืนอะไรเงี้ยมันคือแบบมันหวานเกินไปมันโรแมนติกเกินไปซึ่งแบบว่า
เชี่ย
เราเป็นผู้ชายหวานแค่แบบหวานน้อยพอแบบหวาน50ไม่ต้องไม่ต้อง
<laughs> วัน50เหรอ
เออไม่ต้องหวานมากเอาหวานมากไปเดี๋ยวไม่ดีเอาแค่หวานแบบ50พอ
เก็บไว้ไงเก็บไว้แบบรอวันวาเลนไทน์อะ
โอ้วันวาเลนไทน์เหรอ
อ่ะวาเลนไทน์วาเลนไทน์
ก็เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนึง <laughs> ยังไม่รับปาก
<laughs>
<laughs> มันก็เขินนะเว้ยมาพูดเรื่องพวกเนี้ยแบบเฮ้ย
เยี่ย
ส่งดอกไม้นี้ให้คุณเพราะแบบว่าไม่ว่าจะผ่านไปแค่ไหนผมก็ไม่มีวันลืมคุณมันมีบางอันนะเว้ยที่แบบว่ารักบริสุทธิ์อะ
แล้วแล้ว
รักไม่หวังผลตอบแทนเลย
แล้วถ้าส่งไว้แล้วเขาแพ้ดอกไม้ทำไง
ก็คงไม่เป็นไรคงไม่ต้องดมก็ได้ไหม
โอ้ไอ้ที่บางคนมันแพ้เกสรดอกไม้ไงแค่แบบ
อ่า
มีเกสรดอกไม้อยู่ในบ้านอย่างเงี้ยเขาก็แบบ ไม่เคยเห็นเหรอที่แบบผื่นขึ้นตัวตายอะไรเงี้ยเยอะแยะด้วย อ้าวไอ้เหี้ยทีนี้ dark joke เลยนะเกิดสมมติแบบมึง
เออ
<laughs> เกิดสมมติว่ามึงชอบใครสักคนหนึ่งแล้วแบบยุคนั้นอะยุคแบบ18อะเฮ้ยโชชอบผู้หญิงคนนี้มาก
เออ
ส่งดอกไม้ไปให้เขาปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งแพ้เกสรดอกไม้ตาย ไอ้เหี้ยเศร้าเลยนะ
มันก็คงไม่ขนาดนั้นมันก็คงไม่หนักขนาดนั้นหรือเปล่าเพื่อน
เอ้ยมันก็อาจจะมีก็ได้อ่ะถือว่าคนที่แพ้เกสรดอกไม้หนักๆมันก็มีนี่
อืม ก็ใช่ก็ใช่
เออบางคนมันก็แบบ เชื่ออยู่ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมี
ก็อาจจะต้องไปลองดูก็ได้หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นไงเขาก็ใช้อย่างอื่นแทนแบบเขียนจดหมายไหม
เอาเขียนจดหมายเหรอ
เขียนจดหมายแล้วแบบลำพึงลำพันแบบโรสไง
<laughs>
แจ็คกับโรสอ่ะ
แจ็คก็เริ่มมาเขียนจดหมายด้วยเหรอ
เอ้ยมันคุยกันไงแต่ว่ามันก็มีการเขียนจดหมายถึงกันไง
อ๋ออ๋อคือคุยกันก่อนขึ้นเรือเหรอ ไม่รู้กูจำไม่ได้แล้วไอ้
เออไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไททานิกดี
<laughs> อ๋อ
เออ
เอ้า
ไม่ใช่ไททานิกดีเอ้ยเออเออเออว่าอันนั้นมันโรมิโอกับจูเลียตขอโทษ
ก็แจ็คกับโรสมึงพูดมากูก็ไททานิกวะ เออไอ้เหี้ยแจ็คกับโรสไททานิกไอ้สัส
เออเออขอโทษขอโทษขอโทษโรมิโอกับจูเลียตอ่ะ
กูงงว่าไอ้เหี้ยมันอยู่บนเรือเดียวกันมันจะเขียนจดหมายทำไมวะ ไอ้เหี้ยจะบอกว่าเขียนหลังจอดเรือก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยมันเรือล่ม
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยคือก็งงอยู่ เออ
เออเออเออ อาจจะเป็นพันธนาวูหารไงแบบเขียนแบบ
อ่ากับยานี11
ไม่ก็แบบเปรียบเปรยแทนตัวเองเป็นแบบหมาป่าอะไรเงี้ย
ก่อน เหี้ยเบียวเบียว
แทนอีกฝ่ายเป็นแบบเอ้าสมัยก่อนเขาโรแมนติกกันเฮ้ย
ไอ้เหี้ย โอเค
สมัยก่อนเขาโรแมนติกกันขนาดดอกไม้ยังโรแมนติกได้เลยเฮ้ย
โอเค กูอาจจะไม่ได้โตในสังคมที่หอมหวานด้วยนะ
ก็มึงเป็นผู้ชายแบบไม่หวานเลยไงแบบหวาน 0%
อ่า ผู้ชายแบบอเมริกาโน่
เอออเมริกาโน่ไม่หวาน
เอออเมริกาโน่บ้านไหนหวานไหม
เอาสมัยก่อนไงสมัยก่อน
อ่าอ่าโอเคโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้กูยอมก็ได้กูยอมก็ได้กูยอมแพ้ละไอ้เหี้ยกูแพ้ละ
เออ ก็ประมาณนี้แหละ
โอเค
เรื่องประมาณนี้เรื่องก็ประมาณนี้แหละครับ
ก็ประมาณนี้ โอ้ยไม่ประมาณนี้แล้วนะครับ เราดีเลยนะเราดีเลย
โอ้โหขอบคุณครับพี่แจ็ค แจ็คอีกแล้ว
สักวัน มึงเชื่อกูนะสักวันหนึ่งต้องโดนรายการเขาฟ้องไง
โอ้ยพี่แจ็คเขาไม่ว่าหรอกเฮีย ฟังสดหรือฟังเปื่อยครับก็ยังเล่นอยู่เลยไม่เป็นไรหรอก
เหี้ยสักวันหนึ่งต้องโดนเขาฟ้องแน่ๆเลยเหี้ยบอกเอาเขาไปเล่นเนี่ย
ก็ชอบไงก็ชอบดูเขา
อ๋อชอบไงฟังอยู่นะติดตามผลงาน
ก็ปกติ ใช่
พี่ป๋องอะ
ใช่ เอ้า พี่ป๋องเขาไม่ได้ทำเรื่องผีแล้วไม่ใช่หรอ
อดีตไงอดีตอดีต
อ๋อ
โอเคสำหรับ EP นี้ก็ เท่านี้
ครับผม
ก็ไว้เจอกันใหม่ EP ที่ 3 นะครับ เดี๋ยวจะเป็นเรื่องอะไรก็ไว้รอจะพยายามไม่ทิ้งห่างจาก EP นี้ไว้ให้นานแล้วกัน เพราะว่าจริงตอนแรกเราจะลงทีเดียวตอนเดียว 2 เรื่องใช่ไหม แต่ว่าโอเคมีปัญหานิดหน่อยครับ
ใช่
สุขภาพ ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่ ก็
ก็เข้าใจได้ครับเป็นโควิดตรงนี้แหละ
กูก็บอกอีกครั้งแล้วกูไม่ได้เป็นโควิดเฮียนี่ก็จะให้กูเป็นโควิดให้ได้เลย
อ๋อโอเค
โอเคก็โอเคไว้เจอกันใหม่
ก็ประมาณนี้ครับ
EP ที่3นะครับผม สำหรับ EP นี้ก็
อย่าลืมกดไลค์
ใช่กดไลค์กดไลค์กดแชร์
อ้าว
ไม่ชอบก็แชร์ไปคือไม่ชอบก็ไม่ต้องไลค์ไงแต่แชร์
โอเคแบบแชร์ไปด่าก็ได้โอเค
แชร์ไปด่าแชร์ไปด่า พูดถึงแชร์ไปด่านี่ยังไม่ได้จบสักทีอะ พูดถึงแชร์ไปด่านี่วันก่อนเพิ่งเล่น TikTok เจอคอนเทนต์หนึ่งเว้ย คือจริงๆมันก็เป็นประเด็นที่แบบว่าเถียงกันมานานละ
อืม
ว่าประมาณแบบ เรื่องผู้หญิงไม่ยอมจ่ายค่าข้าวไม่ยอมหารค่าข้าวกับผู้ชายในเดทแรก อ่ะคิดว่าน่าจะเคยได้ยินเรื่องนี้ผ่านๆกันมาบ้างใช่ไหม
เคยเห็นอยู่
แล้วเหมือนกับว่ามันก็มี ช่องหนึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเขาออกมาทำคอนเทนต์พูดประมาณแบบ
ว่าแบบว่าแต่งหน้าเท่าไหร่
ใช่ใช่แบบแต่งหน้าไปเท่าไหร่แต่ว่าคือตอนเราดูครั้งแรกอ่ะเราก็สงสัยแหละว่าแบบเฮ้ย มันใช่เหรอวะแต่ว่าพอเราดูคลิปนั้นเขาซ้ำอีกทีนึงอ่ะ เราก็รู้สึกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะจุดประสงค์ ของเจ้าของช่องอ่ะ คือเขาจะรีวิวเครื่องสำอาง เก็ตปะ
อ่ะ
เหมือนแบบสมมุติก็บอกว่าเนี่ยใช้ อายไลเนอร์ยี่ห้อนี้899บาท
อันนี้
ใช้
<coughs>
อายแชโดว์ยี่ห้อนี้799บาทเสร็จแล้วตอนสุดท้ายเขาก็มาบวกกันแล้วบอกว่าเฮ้ยทั้งหมดเนี่ยฉันแต่งบนหน้าไปเป็นหมื่นนะแต่คือระหว่างทางเขาอ่ะก็พูดแบบมีทั้งยี่ห้อมีทั้งราคามีทั้งอะไรคือพอเราดูแล้วแบบไอ้เชี่ยสุดท้ายแล้วมึงมา tie-in เครื่องสำอางที่มึงใช้ใช่ป่ะ แต่คือเราไม่ได้มีปัญหากับตรงนั้นเว้ยแต่เราแค่รู้สึกว่าเชี่ยคอนเทนต์แบบนี้มันก็คือคอนเทนต์ล่อเป้าถูกไหมคือมันล่อให้ทัวร์มาลงแต่ว่ามึงได้ยอด
ใช่
engage ที่เยอะ ก็เลยรู้สึกว่ามัน
ใช่ใช่
เป็นคอนเทนต์ที่ยุคสมัยนี้มันก็แปลกๆเหมือนกันนะแบบ เหมือนเอาตัวเอง
มันเป็นคอนเทนต์ที่มีเยอะนะ
เหมือนเอาตัวเองไปล่อเป้าเพื่อให้ได้ยอดอ่ะ ฟังแล้วมันก็งงๆเหมือนกันเนาะ
อืม
ว่าแบบเราหรือว่าเราอยากดังปะ
ใช่ใช่
อยากดังก็เราไปทำตัว
เฮ้ยไม่เราค่อยๆเดี๋ยว
เอาค่อยๆเราไปเวช้าๆเนี่ย
ค่อยๆรีบไม่รีบไปมันไม่เดี๋ยวมันไม่ทันกันไม่เป็นไร
เอาซิ่งไปหน่อยอ่ะ
ซิ่งไปไหนเราค่อยๆเดี๋ยว
นึกว่าจะแบบไปล่อเป้าให้เขามาด่าเราอะไรเงี้ยเผื่อเราจะดังบ้าง
มันก็ได้แหละโอ้โหแล้วปากหมาอยู่แล้วมันไม่ยากหรอกแต่คือค่อยๆดีกว่าเย็น
โอเคสำหรับ EP นี้ก็โอเคจบสักทีนะจบแบบนี้แหละเดี๋ยวไม่จบสักที เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม
ๆสวัสดีครับ